อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้หนาวแล้วนะโหลมหนาวมาแล้วหนาวมากน้องบีมเขาอยากจะกางเต็นท์นอนเล่นหน้าบ้าน เอาปืนมาใหม่บีม
เอาไว้แบบลาดตระเวนมั้งใส่
จำลองเหตุการณ์ว่าแบบกางเต็นท์นอนใช่ไหม
อันนี้แบบไปนอนแบบไปเที่ยวนอนบนเขา
อ่ะกางเต็นท์ครับกางเต็นท์โอ้นี่เต็นท์ของเราสำเร็จรูปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โยนปั๊บกางปุ๊บเลยบีมลงไปบีมลงไป
บีมลงไปครับบีมลงไปครับ เต็นท์ดี
ว้าว นะฮะไหนหน้าเต็นท์หันทางนี้หันทางนี้เปิดสิครับเดี๋ยวให้น้องบีมลองเข้าไปในเต็นท์นะครับอ๋อนี่เต็นท์เราเปิดได้ครับ นี่นะครับเต็นท์เรานอนได้3คนนะครับ
ข้างในมืดมาก
มืดมากเลยเหรออ่ะ หนาวอะบีมเราต้องไปหาฟืนก่อนมาก่อกองไฟไปหาเศษกิ่งไม้มา ไปครับ
ควรเปิดประตูเต็นท์กันครับ
อะไร มองไม่เห็นได้ไงทอดแว่นนี่ ทำท่าอะไร โอ้เจอกิ่งไม้แล้ว ไหนโอ้เยอะเลยอะ มันปลิวมาบ้านเราได้ไงเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยครับบีม เดี๋ยวจะไปก่อกองไฟก่อนครับหนาวมากครับตอนนี้
นี่ ระหว่างน้องบีมหาปืนก่อกองไฟเดี๋ยวแม่บีจะไปเอาผ้าห่มหมอนมา
อะไรครับ อ๋อไปเอาผ้าห่มหมอนอ่ะไปเอามาไปเอามา
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเอามาวางไว้วางไว้นี้เดี๋ยวจะก่อกองไฟตรงนี้ครับวางไว้ก่อนอ๋อ สมมุตินะก็ปลอมก็ปลอม โอ้แม่บีเอาเครื่องนอนมาแล้วครับ
จะนอนในเต็นท์เปิดนะครับเปิดนะครับ
เอาเปิดเต็นท์หน่อยเปิดเต็นท์หน่อยหมอนที่นอนผ้าห่มมาแล้ว โอ้ใส่เข้าไปใส่ไปเลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆ
โอ้อุ่นมากเลยอ่ะอยู่ในเต็นท์
อุ่นไหมอุ่นไหม
อุ่นครับนี่เราก็มีไฟมาด้วยครับ
อ๋อเปิดได้ด้วยเหรอ
นี่
วางไว้วางไว้
ได้แบบว่าไม่มืด
ส่องสว่างส่องสว่างได้ไม่มืดได้ไม่มืด
อยู่บนฟ้าเราแคมปิ้งอย่างนี้
อุ้ยนอนเลยเหรอ
หลับแล้ว
<laughs> ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนเพื่อเราไปเที่ยวนอนเต็นท์จริงๆนะ
เอามาเร็ว
ทายากันยุงทายากันยุง
นี่ถ้าเราไปแบบว่า ต่างจังหวัดแบบ ไปแคมป์อะไรเงี้ยเราต้องมีพกยากัน
ใช่ใช่แม้นเดี๋ยวยุงกัด
เยอะเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก
เดี๋ยวก่อกองไฟก่อนนะครับ
แต่ว่า
ติดแล้วสมมุติว่าติดแล้วกองไฟแต่เราหิวมากเลยอะตอนเนี้ยเราไม่มีอะไรกินเลยอะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาเสบียง
จริงเหรอ
ใช่
ไปหาเสบียงก่อนนะ
ต้องหาเสบียง
เดี๋ยวไม่งั้นอดแน่ไม่มีอะไรกิน
อุ้ยหาตัวเบียดหาตัวเบียดโอ้ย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 
เสบียงมายังครับเสบียง
มาแล้ว
โอ้โหไหนดูซิมีเสบียงแล้ว โอ้นี่ได้เสบียงมาแล้วเหรออันนี้ไบโอฟาร์มกัมมี่อันนี้อะไรอะ ขนมโอ้เออโก้ไมโลพัทโอเคโอเคโอเคเข้าเต็นท์ได้ครับ
มาแล้ว
โอ
เส้บียงเสบียง
กำลังหิวเลยครับ
งั้นมากินอะไรรองท้องกันเถอะ
กินอะไรรองท้องกันเนาะอ่ะกินนะครับกินเลยครับแกะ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  ปิกนิกปิกนิกนอกบ้าน
นะครับ
กินขนมก่อนเดี๋ยวรอหมูกระทะก่อนนะครับป้าสั่งหมูกระทะไปนะครับเดลิเวอรี่ส่งถึงบ้านนะครับร้อนๆได้อบอุ่น
เหมาะกับอากาศหนาว
ใช่หนาวมาก นี่แหละครับเริ่มเบื่อครับเอา iPad มาดูแล้วครับ <laughs> ดูรอหมูกระทะก่อนเดี๋ยวหมูกระทะกำลังมาเอาตอนนี้หมูกระทะก็มาส่งถึงบ้านแล้วนะครับหมูกระทะเดลิเวอรี่ครับโอ้โหเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวซะเหลือเกินครับ แม่บีเห็นหมูกระทะรีบวิ่งออกมาจากเต็นท์เลย
กินไข่3
โอเคตอนนี้ไฟของเราก็ติดแล้วครับถ่านของเราว้าวบรรยากาศเป็นไงครับแม่บี
4 ฟอง5 ฟอง6 ฟอง
เหมือนไปเที่ยวเลยมะ
ใช่เหมือนไปแคมปิ้งเลยอะ
โอ้ เดี๋ยวปิ้งก่อนเดี๋ยวปิ้งก่อนนะฮะ
ดีมาก เดี๋ยวแบบลมเย็นๆเนี่ยแบบ
บีมหิวแล้วบีมอยากกิน
ลมเย็น
อ่ะตอนนี้หมูกระทะของเราก็สุกแล้วนะเดี๋ยวให้น้องบีมกินหมูกระทะก่อนนะมีผักด้วย
นี่ นี่ของน้องบีมเห็นไหม ด้วย
ก็วันเนี้ย เป็นวันที่ช่องน้องบีมเนี่ยมีผู้ติดตามครบ5ล้านคนนะครับป้าบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ love love FC ทุกคนนะครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆวันตรุษจีนกัน
ใช่ นี่ตอนนี้น้องบีมหลับแล้วนะครับง่วงนอนเข้าเต็นท์หลับไปแล้ว